สวัสดีครับ สวัสดีโชกุนนะครับ
ラファエル、冷静に重要任務を。
ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ ดีนะเมื่อกี้ปิดไมค์ทัน โอเค มาฮะ มาแล้วท่าน สวัสดีครับ
ミサイル大放出。
ไม่อยากจะติดชั้นนี้ยานานเลยอะ รู้สึกเอียนเอียนเหมือนกันนะ <laughs> กับชั้นนี้นะครับ
いちいち聞かないで。凍えるような空の下で評価は先
ระวังหน้ายิ้ม
死の色を迎え入れよ。
ผมว่าจริงๆเรายังไม่ต้อง double chain ก็ได้นะ หนูเคยเล่นแต่ ID หายอ่ะไปทำไงให้ ID หาย ID ของผมเนี่ย ID หายนี่ร้องเลยนะ เพราะหมดไปเยอะมาก skill ไม่ถึงไอตัวข้างบนเลยอะ จริงๆมันต้องประมาณเนี้ย ผมต้องมาหยุดตรงเนี้ยมันถึงจะพอดี แต่ได้แค่นี้ หรือจะหยุดอย่างนี้อะ อย่างนี้ก็จะโดน อ่ะ พอได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือเปล่าวะ ปะ อย่างน้อยเราไม่ต้องเดินลงมาตีไอ้พวกนี้อีกก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ที่เหลือก็แค่นี้แหละ ตีนี้ให้ตาย
散れ、
คิดถูกหรือคิดผิดว่าที่ไม่ใช้
評価よ。
double chain ไม่ตายจริงด้วย เดี๋ยวตอนนี้คิดว่าถ้า double chain ก็น่าจะไม่ตายอยู่ดี โอเค ลงล่างดีไหม 1 2 3 4 5 6 แต่เอาแค่นี้พอนะ เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์อะ กดใช้นี้ไปเลยแล้วกันฮะ ID หายคือเสียดายเลยนะ <laughs> ใช่ ช่วง 80 90 ไฟยาก 96 น้ำยากสุด 97 ไฟฟ้ายาก จริงเหรอ ไม่นะ 97 คือไอ้นั่นใช่ไหม 97 น่ะไฟฟ้าง่ายนะครับ เพราะว่า มีมิคาเอลไง มิคาเอลตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แป๊บเดียวบอสก็ตายแล้วฮะ ไม่ยากนะ ไม่ยาก สำหรับผมนะ <laughs> แต่คนอื่นยังไงไม่รู้นะครับ ผมว่าไฟอ่ะ คือไฟอ่ะ ไปเล่นในโหมดอื่นอ่ะ ยาก แต่ในหอคอยอ่ะ ผมให้ไฟอ่ะง่ายสุดเลย เอาจริงๆผมให้ไฟง่ายสุด สำหรับหอคอยนะ แต่โหมดอื่นๆอ่ะ ไฟจะเล่นค่อนข้างยาก ส่วนน้ำอ่ะ โหมดอื่นนะเล่นง่าย <laughs> มันสลับกันไง โหมดอื่นเล่นง่าย แต่ว่าพอมาเป็น พอมาเป็นหอคอยอะน้ำยากเฉย
飲み込め。
บางทีอาจจะไม่ยากหรอกผมอาจจะจัดตัวมาไม่ match กับแต่ละชั้นเองก็เป็นได้นะครับมันก็มีหลายกรณี
遅い。
หนูลบเกมไปแล้วเหลือแต่เกนชิน
なぎ倒せ。
敵を貫け。
แต่เกนชินนี่ถ้าลงในมือถือนี่เปลืองพื้นที่เหมือนกันนะ
聖水放出。
ในคอมในเวอร์ชันคอมอ่ะกินพื้นที่ไปตั้ง30กว่ากิกนะครับ
次の一撃で急所を貫く。いちいち聞かないで。
เยอะมาก แต่ก็ มันก็ตายไม่หมดอยู่ดีอะ turn หน้าแล้วกันครับ
死ね。我こそはそなたの主なり。
นี่ไงเรามี reset ด้วย
弾丸の雨をくれ。
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงไอ้กระเบื้องพวกนี้ละ
聖水ミサイル大放出。
น่า จะจบได้นะหรือเปล่า แต่ว่าต้องจบใน turn นี้นะไม่งั้นไม่ทันครับ ใช้ double chain ไปเลยดีไหม เผื่อแบบเก็บได้ไม่หมดไง แต่ผมว่าหมด ไม่ต้อง double chain หรอกปะ ไอ้นี่อาจจะไม่ตาย จริงด้วยขอให้ chain combo เอาไม่ตายแน่เลยว่ะ ไม่ตายตัวหนึ่ง
なぎ倒せ。
敵を貫け。
ไม่ตายจริงด้วย <laughs> เนี่ยเสียเธอละ ต้องใช้ว่ะ แล้วสองกระเบื้องก็ไม่รู้มันจะตายด้วยหรือเปล่านะ ไม่ตาย
噛み砕け。
โอ้ไม่น่าประหยัดเลยว่ะ <laughs> ไม่น่าประหยัดไม่เข้าท่าเลย อ่ะเชิญ
いちいち聞かないで。凍えるような空の下で評価は咲き誇る。
Wave นี้ต้องจบใน3ยากอ่ะ3 turn ยากอ่ะ ไม่งั้นต้องเริ่มเล่นใหม่เมื่อกี้ไปเสียเวลากับ
光を引き裂け。
turn 2นิดนึงก็คิดว่าไอ้ตัวนั้นจะตายไงดันไม่ตายเฉยเลยนะฮะ เซ็งเลย
死ね。
แล้วเมื่อกี้เสีย stack ของรีเกาฟรีด้วยนะ
なぎ倒せ。
敵を貫け。
噛み砕け。
聖水放出。
นะก็ถือว่าแรงอยู่ มือถือมี3สาเหตุคือเครื่องไม่รองรับความจำเต็ม เครื่องเล่นได้แต่กระตุก <laughs> เหมือนจะไม่ดีสักอันเลยใช่ไหม
なぎ倒せ。
敵を貫け。
飲み込め。
ทุกคนว่าเสียงเกมมันเบาๆปะทำไมมันดูเหงาๆตรงเลยวันเนี้ย
装填完了。
<laughs> ทำไมวันนี้เล่นแล้วมันดูเหงาๆตรงเลยเนี่ย
派手に行こうぜ。弾丸の雨をくれ。
เอื้อ
聖水ミサイル大放出。
やれ。させるか。
เจอเธอเมื่อไรหัวใจมันวิว ผมว่าตายแหละ ไม่รอดหรอกโดนขนาดนี้ แต่ว่า turn ต่อไปเราจะมีกระเบื้องเคลียร์ไหมไป ผมว่าได้ ตายเถอะ ขอร้องละ เนี่ยรีเกา chain ก็
遅い。
เหลือ 1% เลยเป็นไงล่ะฮะ
シャーマンカイ。
บอกแล้วว่าแรง โอเค โอ้กระเบื้องดีเนี่ยไม่ต้องเผลอๆแม่งไม่ต้องเปิดไอ้นี่เลยเว้ย เอาจริงดิ รีเกายังอยู่เหรอ ดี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  แต่ใจก็อยากหยุดตรงนี้นะ หยุดตรงนี้คือ chain combo มันโดนไอตัวใหญ่ด้วยไง แต่ว่าถ้าหยุดตรงนี้เราจะโดนไอปลาหมึกเล่นงาน ก็ไม่ได้อีกนะครับ wave นี้อาจจะต้อง2 turn หรือไม่หยุดตรงนี้ หรือไม่ก็มาหยุดตรงนี้ไอ้นี้ก็จะเดินไม่ถึงอะ อย่างน้อยก็ฆ่าปลาหมึกไปได้ตัวหนึ่ง เนี่ย เอาไหม อ่ะ ตรงนี้แหละครับป่ะ let's go ใช่พื้นสวยมากอะ
死ね。
<laughs>
シャーマンカイ。
แต่จะจบบอสได้ไหมไม่รู้
散れ、評価よ。
我こそはそなたの主なり。
いちいち聞かないで。
หรือผลักลงดีวะ ไม่ถ้าผลักลงเราจะเดินมาตีหมึกไม่ได้ ไม่ได้ครับ
いちいち聞かないで。
แต่เสี่ยวหมึกไม่ตายอ่ะ มันจะโดนตีแค่2ที จะตายไหม
凍えるような空の下で評価は咲き誇る。
ถ้าหมึกไม่ตายก็จะเสียไปอีก1 turn อ๋อเดินอ้อมแม่งเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวบอสมันมายืนตรงกลางกระเบื้องสีน้ำเงินแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดินไปเลยแล้วกัน ผมว่า10พอยังไงก็ตาย ไปฮะ ตายไหมตายไหมโอเค มา9 turn กับบอส จะใช้ไอ้นี่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้ได้2ครั้ง โอเคนะครับ เหลือง จะเดินน้ำเงินดองไว้ก่อนเนาะดองไว้ก่อน
死ね。なぎ倒せ。
อันนี้โดนทั้งแมป อีก2 turn
遅い。
โอ้ซื้อ turn ต่อไปมาอยู่มุมนี้ หรือมุมล่างดี มุมล่างดีกว่า มุมบนผมว่าเรามีกระเบื้องเยอะละ หรือเปล่าวะ ถ้ามุมล่างนี่ไง เราได้นี่ทั้งแถบเลย แต่ถ้ามุมบนเราก็จะได้ มันก็ผมว่ามันก็พอๆกันนะ แต่ข้างบนเราก็มีกระเบื้องเยอะไง ล่างแล้วกัน6 turn เสียไป3 turn ไม่ได้เลยเลย
散れ、評価よ。
飲み込め。
เชนรอบเนี้ยต้อง
次の一撃で急所を貫く。
ปลดเลือดให้ได้เลยไม่งั้นจะยากละ
派手に行こう。弾丸の雨をくらえ。
潜水ミサイル大放出。
光を引き裂け。
ทุกคนคิดว่าปลดได้ไหม
やれ、させるか。
やれ、させるか。
แต่หยุดตรงกลางไม่ได้นะลาฟาเอลคงไม่ได้ทำ damage คือเวลาเอาลาฟาเอลมาผมอยากหยุดตรงนี้มากเลยไง แต่มัน ทำไม่ได้ <laughs> แต่ใจหนึ่งผมอยากไอ้นี่มากเลยวะ เพราะว่ามันจะทำให้คารีนแบบ ไอ้นี่ได้ค่อนข้างเยอะอะได้ damage เพิ่มมาอีกพอตัวเลย ไปฮะ 76 75 66 สวย
なぎ倒せ。
敵を貫け。
7,900 ไม่ปลดว่ะทุกคน
噛み砕け。
แค่เกือบ <laughs> แค่เกือบปลด แต่ว่ายังไม่ปลด
いちいち聞かないで。
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
いちいち聞かないで。
รอบเนี้ยปลดแน่
凍えるような空の下で評価は咲き誇る。
รอบนี้โดนอะไรนะ อ๋อ ควรไหมวะ แต่ผมว่าเนี่ยแค่โดนตีรอบเนี้ยมันก็น่าจะปลดแล้วนะ เราควรดองกระเบื้อง อ่ะไม่เป็นไร เพราะถ้ามันไม่ปลดขึ้นมาเราจะลำบากนะครับ มันจะย้อนกลับไปแก้ยากละเนี่ยเห็นไหมจริงๆด้วย ดีนะที่ตัดสินใจลาก โอเคปลดละ เหลือ4 turn ผมว่าสบายละตาเนี่ย
シャーマンカイ。
散れ、評価よ。
噛み砕け。
聖水放出。
มั่นใจใส่เลย ชอบคำนี้จัง มั่นใจใส่เลย
やれ、殺せ。
เราควรรออีก2 turn ไหมทุกคน สะสม stack ไว้ รออีก2 turn แล้ว double chain โคตรเสี่ยงอะเอาจริง
遅い。
ไปลุ้น turn สุดท้าย
飲み込め。
อะไรเสี่ยงๆเนี่ยชอบนะฮะ กดดันทั้งคนเล่นและคนดู คือคาดหวังมากเลยนะ ถ้าสมมติว่า turn สุดท้ายจบไม่ได้นี่ก็ชิบหายอะ มาลุ้นกัน
我こそはそなた死の槍を引き裂け。やれ、させるか。
25% คือถ้าจะไม่ผ่านอะเหลือเลือดเยอะๆไปเลยนะ แต่ถ้าไม่ผ่านแล้วเหลือเลือด 1% เนี่ย กูจะสาปแช่งมึงนะฮะ มันจะชอบเป็นอย่างนี้เว้ยจริงๆ แบบชอบเหลือ 1% แล้วก็ไม่ผ่านเนี่ยนะฮะ ประจำ <laughs> หุยเหลือเลือดเยอะอยู่นะเนี่ย ชิบหายแล้ว 10% ผมว่าไม่พอว่ะ 8 7 ไม่พอจริงๆนะเนี่ย 4 เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น 2 ได้ โอเค <laughs>
ラファエルがいる限りもう誰も怪我しないぞ。
สุดยอด ในที่สุดเราก็ผ่านนะครับแบบ
イエーイ。
one take ด้วยนะ สุดยอดเลยนะฮะ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jubico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jubico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jubico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jubico Shop หรือว่า Official Line @Jubico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ